เลยไปพึ่งไสยศาสตร์มนต์ดำ ถ้าน้ำมันพรายมันไม่ได้ผลดำให้เธอได้จด ให้เธอได้จำ
อืม ต่อครับ
ไปเปิดไฟไว้
ฮะ
ไปเปิดไฟ
ส่องดี
คือไม่อยากอยู่ใกล้เลย เห็นขอมาให้เปิดก็เลยเปิดอ่ะขอกับพี่ฟู ขอให้แล้วนะคะ อันนี้อะไรอ่ะพี่หู
ครับ
ใช้ฟิลเตอร์ไอจีมั่งตะ เล่นานชดบาไปเลย
คนล่อแต่ไม่ก็ล่อ
ฮะ
คนล่อแต่ไม่ก็ล่อ คนล่อนี่น้องคนล่อแต่ไม่ก็ล่อนี่ ได้แล้วเด้
อะไร
ทำไรไม่นอนนี่มานี่เลย
ไอ้บ้า
ทำไรไม่นอนมานี่
อะไรอ่ะ
ว่าทำไรไม่นอนมานี่
นี่ต้นข้างมากเลย
เราบอกคือว่าล่อนี่สะดุด คนล่อนี่สะดุดนี่
เละ เละ
<laughs>
นี่พี่วุกจ้า
ที่มันช้าเละเดี๋ยวดาวีลอง
หืม
ได้แล้วไหมเปิดไวไฟแล้ว
หืม
เปิดไวไฟแล้วได้แล้วไหม
ฮะ
เปิดไวไฟแล้วได้แล้วไหม
ฮะ
ได้ยังนี่ไวไฟเปิดละ
จะเล่นไงเลย
ว่าได้ Wi-Fi แล้ว เน็ตดีแล้วไหม อ่านเม้นบ้างนะ
ฮัน ตัวใดลดน้ำหนักได้อ่ะ
บางนี้ผักพอเล็กว่าไม่ค่อยบายเล็กว่าเป็นลมหน้ามืดก็เลยพัก ให้
พี่เจนายลดได้ 55ได้กิโลแล้ว
ให้จิตใจดีๆก่อน อะไรนะ
เจนายลดในเรือ55ถึงได้กิโลแล้ว
ก็พี่ก็54แหละตอนนี้
ตอนนี้พี่เจน่าลดเหลือกิโล53อ่ะ
53หรือว่า50ก็ได้ ถ้า
ถึงตอนนี้ป้อมยัง
ไอดี53
ตอนนี้ป้อมยัง
ก็พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว
ไปได้เสื้อไป
ฮะ
ไปได้เสื้อให้เวลา3 นาที
แต่ห่วง
ไปได้เสื้อ
<laughs>
ไปได้เสื้อ โอ้เคยรักกับฉันแค่เพียงคนเดียว
คาถาบทนี้
หมด
โอ้มันลึกก็คือจึงรักแต่ฉันแค่เพียงคนเดียวโอ้มันลึกก็คือจึงหลงแต่ฉันไปจนวันตายโอ้มันลึกก็คือสังโฆพุทโธนะโมพุทธายา
เต้นก่อนเต้น เต้น ทุกคนพี่อูอ่ะแกเป็นแกแก แกหยอกเล่นเฉยๆนะทุกคนอย่าเข้าใจผิด
จะเป็นแบ็ค
ตัวฉันไม่ดีตรงไหนทำไมถึงไม่สนใจตัวฉันไม่รวยหรือไงหรือฉันไม่รอหรือเปล่าจะเสกคาถาบทนี้ไว้ใช้กับเธอคนดีจะเสกให้เธออีกที
พี่โอเขาเป็นแบ็กสเตจ พี่โอหน้าหม้อ
โอ้มันลึกก็คือจึงรักแต่ฉันแค่เพียงคนเดียวโอ้มันลึกก็คือจึงหลงแต่ฉันไปจนวันตาย
พี่ลิลลี่คบกับฟุกยัง
โอ้มันลึกก็คือสังโฆพุทโธนะโมพุทธายา
ผมกับน้องลินเป็นพี่น้องกันนะครับ
เจอคาถามนต์ดำ
พี่น้องกันนี่ เป็นพี่น้องกัน
ฮะ ฮะฮะ ฮะ ฮะ
เขาจ้างว่าพี่กับน้องคบกันมาพี่บอกว่าเป็นพี่น้องกัน
เป็น พี่น้อง
เป็นพี่น้องกันครับ
เป็นพี่น้องกันครับ
เป็นพี่น้องกัน
โอ้ยคนดูจะถึงหมื่นหรือเปล่าถ้าถึงหมื่นจะทำอะไรดี
ร้องเพลง
ไม่ใช่ไม่ได้ห่วงพี่ฟุกแต่ไม่อยากเห็นไขมัน เพราะพี่ฟุกอ้วน
<laughs>
ห่วงทำไมอ่ะ
น้องกันไม่ต้องห่วงกันครับ
แค่พี่น้องไม่ร้องนะคะ <laughs>
อยู่คนละบ้านกันครับ อยู่คนละบ้านกัน
พี่ฟุกอะหน้าหม้อ
ไม่ได้ ไม่ได้เป็นอะไรกัน อยู่คนละบ้านครับ เป็นพี่น้องกันแต่เป็นคู่จิ้นกันเฉย
พี่ฟุกหน้าหม้อ พี่ฟุกหน้าหม้ออะไรใครเป็นกูจินตัวน่ะ อะไรอ่ะอะไรอ่ะ อะไรใครเป็นกูจิน
ๆเขาว่าเป็นพี่น้องเป็นคู่จิ้นเฉย
เป็นแฟนก็ตามไม่เป็น โอเคนานแล้วเดี๋ยวพี่เจนหนูออกไปออกไปออกไป
แค่นี้แหละสวัสดีครับ
ในตันวางหินตาตันวางเปลือ
อืม ออก นี่กดออกยังไงเนี่ย โอเค
ตันไม่ก็รอก
ไม่อะทุกคนกดออกไงอะ
คนขอมาเยอะมาก คนเพิ่ม
อ๋อเจอแล้ว โอเคครับไปแล้วครับบ๊ายบาย
คนดู